สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการพัฒนา Frontend Backend และ Full Stack แปลว่าอะไร คำศัพท์พวกนี้เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์คืออะไร ก็เชิญดูวิดีโอนี้นะคะ เรามาพูดถึงว่ามันคืออะไร ซอฟต์แวร์มีประเภทอะไรบ้าง และขั้นตอนต่างๆ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ โอเค คำศัพท์แรกค่ะ the front end the front end คือด้านหน้าของซอฟต์แวร์นะคะ ด้านของแอป เว็บไซต์ โปรแกรม หรือซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่ผู้ใช้มองเห็นได้ ถ้าเกิดเราใช้เว็บไซต์เป็นตัวอย่างนะคะ ด้านหน้าเราจะเห็นรูปภาพ Layout ข้อความตัวพิมพ์แบบอักษร สีสัน โครงสร้างของเว็บไซต์ ประเภทของ Scroll อะไรอย่างนี้นะคะ ด้านหน้าเกี่ยวกับหน้าตาของซอฟต์แวร์สำหรับผู้ใช้ นักพัฒนาด้านหน้าส่วนมากจะเน้นประสบการณ์ผู้ใช้หรือ UX User Experience และจะรับรองว่าแอปพลิเคชันนั้นใช้ได้ง่าย แล้วมันดึงดูดสายตา มันไม่ได้ดูแล้วแสบตาหรือใช้ยากอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่านักพัฒนา Front End ไม่ได้เป็นนักออกแบบกราฟิกเขาไม่ได้ชำนาญในด้านนี้ เขาชำนาญในด้านเขียนโค้ด เขาก็ควรจะรู้พื้นฐานของการออกแบบด้วย Front End หรือด้านหน้าเรียกอีกอย่างว่า the client side เหมือนกันนะคะ ที่แปลว่าด้านของลูกค้า และนักพัฒนา Front End ส่วนมากจะทำงานใช้ภาษาแบบ HTML CSS และ JavaScript ใน 3 อันนี้ JavaScript เป็นอันเดียวที่เป็นภาษาโปรแกรมนะคะ HTML เป็นภาษา markup และ CSS เป็นภาษา style sheet เดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียดพวกนี้ในวิดีโออื่นๆนะคะ แต่ว่าสั้นๆก็คือภาษา markup เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมโครงสร้างของเว็บไซต์ และภาษา Style Sheet เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่โชว์การนำเสนอสีสันและแบบอักษรในเว็บไซต์นะคะคำศัพท์ที่ 2 นะคะ the backend the backend คือด้านหลังของซอฟต์แวร์นะคะ ด้านของแอป เว็บไซต์ โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่ผู้ใช้มองไม่เห็นแล้วเข้าถึงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเบื้องหลัง และมันเกี่ยวข้องกับการสร้างและการบำรุงเทคโนโลยีที่ทำให้ด้านหน้าทำงานอย่างถูกต้อง ตัวอย่างของงาน Backend นะคะ มีการจัดการเซิร์ฟเวอร์ การรวมฐานข้อมูล การจัดการระบบล็อกอิน การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดด้านหน้าเกี่ยวกับหน้าตาของซอฟต์แวร์ ด้านหลังจะเกี่ยวกับวิธีการทำงานของซอฟต์แวร์นั้น The backend เรียกอีกอย่างว่า the server side นะคะ หรือด้านของเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเกิดเราใช้การอัปโหลดรูปภาพบน Facebook หรือ Instagram มาเป็นตัวอย่าง เราจะเห็นรูปของเราในหน้าจอที่เราอัปโหลด แต่ว่าเราไม่เห็นว่า Facebook หรือ Instagram ไปเก็บรูปของเราตรงไหน แล้วอย่างปลอดภัยแบบไหน หรือตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ การล็อกอินแอปพลิเคชันใหญ่มหาศาลอย่าง Facebook จะต้องเก็บ password ของคนผู้ใช้เกือบ 3,000 ล้านคน เขาต้องเข้ารหัสของ password ทุกอัน แล้วเก็บอย่างปลอดภัยในฐานข้อมูล ตัวอย่างพวกนี้เป็นการรับผิดชอบของด้าน Back End นะคะ ด้านหลัง นักพัฒนา Back End ส่วนมากจะเขียนโปรแกรมในภาษา Java C C++ Ruby, Perl, Python, Scala และ Go นะคะ และคำศัพท์สุดท้ายนะคะ Full Stack แปลเป็นไทย Full Stack คือทั้งกอง อันนี้แปลว่าแง่ของซอฟต์แวร์ทั้งหมดเลยนะคะ นักพัฒนา Full Stack เป็นนักพัฒนา Front End และนักพัฒนา Backend พร้อมกันค่ะ เขามีทักษะที่สามารถทำงานทั้งด้านหน้าที่ผู้ใช้มองเห็น และเบื้องหลังของซอฟต์แวร์ด้วย เขาจะเกี่ยวข้องกับทุกด้านของซอฟต์แวร์เลยนะคะ เขาทำเป็นทั้งหมดเลย นี่คือคำศัพท์ 3 คำนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับแง่ต่างๆ ของการพัฒนาซอฟต์แวร์ แอมมี่หวังว่าวิดีโอนี้ได้เป็นประโยชน์นะคะ บางทีคำศัพท์ใหม่ๆ จะไม่ได้ชัดเจนทันทีหรือครั้งแรกที่เราได้ยินนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ใช้หรือได้ฝึก หรือแม้แต่แค่ทบทวน มันจะค่อยๆเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดยังมีคำถามเขียนได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับเวลาที่เข้ามาดูและเข้ามาฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ